안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK K-POP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงโชว์สุดพิเศษที่แฟนๆเนี่ยเรียกได้ว่าจะเป็นโชว์อีกหนึ่งโชว์ที่เป็นตำนานของงานประกาศรางวัลเลยนะครับนั่นก็คือโชว์รวมเกิร์ลกรุ๊ปนะครับเกิร์ลกรุ๊ป Gen 4 จากงานประกาศรางวัลของทาง Mnet Asian Music Award 2022 นั่นเอง ในตอนนี้เนี่ยงานก็กำลังอยู่ในช่วงของการประกาศรางวัลนะครับแล้วก็มีโชว์สุดพิเศษจากเกิร์ลกรุ๊ปในเจเนอเรชันที่ 4 นะครับที่มาร่วม stage กันแล้วก็ขึ้นโชว์ในงานประกาศรางวัลครั้งนี้ โดยสาวๆวงเกิร์ลกรุ๊ปจาก Gen 4 นะครับที่ร่วมโชว์พิเศษนี้ก็จะมี Kep1er IVE nmixx New Jeans แล้วก็ Le Sserafim นะครับ แค่ชื่อเนี่ยก็คือน่าติดตามมากๆแล้ว เพราะว่าสาวๆแต่ละวงนั้นเนี่ยปังมากๆ แล้วก็เป็นเกิร์ลกรุ๊ป Gen 4 ในตอนนี้ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเดบิวต์มาปุ๊บเนี่ยก็มีแต่ผลงานปังๆ แล้วก็มีกระแสที่ทำให้ทั่วโลกเนี่ยต้องหันมาให้ความสนใจเลยนะครับและในโชว์พิเศษครั้งนี้เนี่ยก็ไม่ได้มาร้องเพลงใครเพลงมันแล้วก็สลับกันเต้นนะครับแต่ว่าสาวๆเนี่ยมารวมตัวกันแสดงเพลงในตำนานอีกหนึ่งเพลงของเกิร์ลกรุ๊ปที่เป็นรุ่นพี่แล้วก็สร้างความปังบนงานประกาศรางวัลไว้มากเหมือนกันนะครับนั่นก็คือ Cheer Up นั่นเองนะครับของพี่ๆ Twice เหล่าแฟนคลับของ Twice เนี่ยก็ปลาบปลื้มมากๆเลยนะครับที่ทำให้ Cheer Up นั่นเนี่ยกลายเป็นเพลงในตำนานที่วงรุ่นน้องเนี่ยนำมาขึ้นสเตจพิเศษแบบนี้ในงานประกาศรางวัลปลายปี และเด็กๆทุกคนเด็กๆทุกวงเนี่ยก็สามารถ present เพลงนี้ออกมาในแบบฉบับของตัวเอง สดใสน่าเริงในแบบฉบับของตัวเองได้ดีมากๆเลยนะครับแฟนๆของทุกวงเนี่ยก็คือปลื้มอกปลื้มใจกันมากๆเลยที่ในสเตจพิเศษนี้ทุกคนเต็มที่กันมากๆ และก็สนุกสนานร่าเริงมากๆบนเวทีแจกความสดใสตามสไตล์ของ Cheer Up ในแบบแต่ละคนเนี่ยออกมาได้ดีที่สุด ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าสาวๆที่มาจากแต่ละค่ายต่างค่ายต่างวงกันแต่พอมารวมตัวกันแบบนี้ทุกคนเนี่ยมีเคมีที่เข้ากันแล้วก็ลงตัวกันได้ดีมากๆ เหมือนเป็นวงเดียวกันเหมือนมาด้วยกันนะครับเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็คือไม่มีใครแย่งซีนใครต่างคนต่างเด่นใน way ของตัวเอง และนอกจากจะมาเต้นเพลง Cheer Up ของรุ่นพี่ TWICE แล้วนะครับก็ยังมีการแลกเพลงกันเต้นด้วยก็ส่ง member ของแต่ละวงเนี่ยเข้าไปเต้นในแต่ละเพลง มีโมเมนต์น่ารักน่ารักนะครับที่แฟนๆเนี่ยมาพูดถึงกันนั่นก็คือการร่วมแสดงเพลง Eleven นะครับของวอนยองแล้วก็ซากุระนั่นเองที่ทั้งสองคนเนี่ยก็มาจากรายการ Survivor เหมือนกันแล้วก็เคยอยู่ IZ*ONE เหมือนกัน และในครั้งนี้เนี่ยก็ได้มาแสดงเพลงรวมกันนะครับแฟนๆเนี่ยก็บอกว่าอยากเห็นทั้งคู่เนี่ยอยู่บนเวทีร่วมกันมานานมากๆแล้ว ครั้งนี้ก็คือฟินหัวใจแฟนคลับมากๆ ใครที่ได้ดูโชว์นี้ไปแล้วชื่นชอบกันหรือเปล่านะครับมาคอมเมนต์บอกกันได้เลยแต่ที่แน่ๆเราดูแล้วเนี่ยยิ้มตามทุกเพลงยิ้มตามทุกคนเลยนะครับเพราะว่าแจกความสดใสร่าเริงกันรัวๆเลย สมกับเป็น New Fresh นะครับสมกับเป็น Girl Group Gen 4 ที่แบบเดบิวต์มาใหม่ๆหมาดๆสดๆร้อนๆ แล้วก็แจกความสดใสให้ทุกคนเนี่ยได้ชื่นชุ่มหัวใจได้ชุ่มฉ่ำหัวใจไปตามๆกันเลย ใครชอบยังไงก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้ว ไว้จะกลับมาอัปเดตเรื่องราวงานประกาศรางวัลของ Mnet Asian Music Award 2022 ให้ทุกคนได้ติดตามกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ กลับมาเจอกันใหม่ครับ ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ 안녕.